สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องไอนะครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า
ช่อง Evil Demon Blade Tycoon
Demon Blade Tycoon เย้เอื้อ
ไอ้แก่เป็นปีศาจนี่หว่า ไอ้ดีไอ้แก่มันเป็น demon แล้วมึงต้องเป็นนักล่าอสูรแล้วล่ะ
ไม่ไงมี ว่ากูเป็น demon ดีกว่าอ๋อคลิปหน้าค่อยอัดเป็นตอนเป็น demon แล้วกัน คลิปนี้ Slayer ก่อน
มาหาเงินยังไงอ่ะ
เดี๋ยวก็ได้เงินเองอะสร้างไปเรื่อยๆแล้วก็ได้เงินเอาแล้วเงินมาจากไหน300
โป
ไม่รู้
โป
แม่งปู
report
แม่งปูแม่งปูแม่งปู
สองที report สองที ไก่
โดน report คนละสองทีนะ
report เป็นเพราะไอ้ปลากระพงแน่เลย
เลย
กูว่าใช่
เห็นด้วยอุ๊ยเรือนได้อย่างช้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวทนไม่ไหว นี่อาจจะเป็นคลิปแรกนะที่เรามาเล่นแบบแนว tycoon เนี่ยคลิปแรก
คูณ
อะไรอ่ะ rank up อะไรอ่ะ
โอ้โหตีมอนได้300โอ้โหไม่ได้ตีเลย ไอ้ดำนั่นใครวะน่ะ ไอ้ต้าเหรอเออไอ้ต้าสวัสดีเขาอยู่ใกล้ๆเองเนี่ย เขาเป็นโลเวอร์ละโลเวอร์ดีมอนไม่ใช่วิก
ขายเองครับป้า เจ็บเจ็บเจ็บ มอนไก่ไก่ ฆ่าไม่ได้หรอก อยากซื้อมอนฆ่าว่ะ ซื้อมอนฆ่าจริง
เวสตรองดีมอนละ เป็นอสูรที่แข็งแกร่ง
อยากโดนมอนฆ่าเขาอยากตายเขาอยากตายด้วยน้ำมืออยากโดนอยากตายอยากจะ ปลาปากกูจะเป็นเสาหลักปลาปลากระพง
ปานพง
มันจะมีเสาหลักปานปูกับปลากระพงกูขอเป็นปลากระพงดีกว่า
เป็นความผิดปากกระพง
เดี๋ยวมา
ทุกคนเอ้ยปากกระพงเป็นคนทำ
เดี๋ยวมา อุ้ย 1,000 แล้วเหรอ
ร้านกู
แรงเท่ากันเลยนะน้องฟ้า
ปานกระพงรูปแบบที่หนึ่งปานกระพงทำลายล้างโลก
ปลา ผิดเป็นของปลากระพง
ความผิดเป็นของปูไม่ใช่ปลากระพง
ได้คาตานะมาแล้วชิงชุงชายโชเชง
ซันบอยน่าจะเป็นบอสที่ง่ายที่สุดในเกมไหม
ใช่
เพราะเขายังกูลุยไม่ไหวเลย
ไอ้ที่เรื่องมันเด้งนี่นี่หว่า
ไหนเดี๋ยวช่วย
อาจจะต้องตี
บอกเลยโอ้ลุย อะไรครับลุยอะไรครับอะไรครับน้องลุยน้องลุยอะไร
ลุยแม่งโกงยังวะไป Shockwave Demon ไหมโหดสุดในเกม
นั่นใครทำอะไรอ่ะตรงนั้นอ่ะตรงนั้นใครทำอะไรอ่ะเอ้าตายแล้วเอาปารานนท์
รอไอ้ซันบอยเกิดดีกว่า <laughs> ซันบอยคือตัวอะไรอ่ะทันจิโร่เหรอนั่นไง
อะไรครับผมต้องเป็นคนได้
เออจะตาย
ไอ้ทันจิโร่อยู่ไหนอ่ะ
ฆ่าปารานนท์ก่อน
อะ
ทันจิโร่แปลงร่างแล้ว
โบโกเดไน โบโกวาไน
ได้ตังค์เหรอ
ก็ได้หมดทุกคนเลย
ได้หมดเลย
สวัสดีครับน้องซันบอย น้องซันบอย ไอหัวพาซิต
อุ้ยเชี่ยมันใช้ ฮิโนคามิคังุระเลยอ่ะคนละวิ่ง
ไปช่วยเพื่อนซีไปช่วยเพื่อนซี เฮ้ยทันจิโร่
ฮิโนคามิคังุระ
อ้าวมึงแก่ตั้งแต่มึงโดนแสงแล้วไม่ตายละ
ฮิโนคามิคังุระ
โอ้
เออ
อ่ะทันจิโร่ไก่ไก่มาดิวะอะไรครับปล่อย skill อะไร
ตาย
ตายไปหาอะไรไก่อ่ะ
ถ้าเราโกง ซันบ่อย ไปตีมอนดิจิมอนธรรมดา น่าจะเล่นนานอยู่
นี่ไงต้าที่ซื้อปลาเนี่ย แต่ว่ามึงต้องเอาแต่ว่ามึงต้องมีเงินประมาณ20,000ประมาณ40,000อะไรเนี่ยมันถึงจะซื้อได้
กี่หมื่นเลยอ่ะ
ขั้นต่ำ20,000
เอามือคือปานเลยมาเขียนว่าอะไรล่ะ
ไม่ออก อินซิต ปลากระพงเงียบสุดเลยน่ะ
มันแอบซุ่มอยู่
มันเล่น slow life มากเลยมึงดูเงินมาดิ มันจะไม่ up rank เลยอะสัก rank เดียวอะน่าจะแบบ ว่าน่าจะสร้างบ้านนะเพราะเงินมันขึ้นเยอะมากเลย นี่ไงมันเน้นสร้างบ้านมันไม่เน้น
อืมอัพแรงหมด
up rank
อุ้ย
วิถี slow life
เด้งที3,000เลยเอ้ย300
ท่านบอยเกิด
มาพร้อมกับแรงที่โหดขึ้น ว้ายกูไม่ตายแล้วว่ะกูไม่ตายแล้วกูไม่ตายแล้วกูไม่ตายแล้วโว้ย
มันโดนกูทางนั้นเลย
น้องซามึงอาจจะตายเพราะกูก็ได้นะน้องซา
อุ้ย
<laughs> เอ้ยชิโนบุขายยาบ้า
พีวิถี
ขอหน่อย ตีลุยดีกว่าเก่งมากตอนนี้กูตีลุยแน่แน่นอน
อุ้ย อุ้ย นี่ไงพีรพงศ์
อะไรอะอะไรบอสอะไรเกิดอะไร
บ้านผู้ใหญ่เอ็งมาดูบ้านพีรพงศ์เอ็งกดสปาวมาดู
คือชีวิตนี้ไม่ทำอะไรนอกจากอัพบ้านแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย บ้านอย่างใหญ่
บอกแล้วชีวิตมัน slow life
ล่าเราฟันโดนกันเองมากกว่าเลย
ฟันบ่อยไม่ได้ทำ damage เหี้ยอะไรหรอกไอ้เหี้ยมึงฟันโดนกันเอง
โอเคได้มา900สภาพ
โอ้ยมันยังมีอีกกี่แรงเนี่ย
กูจะถึงแรงสุดท้ายละ
มาแตก
แรงสุดท้ายได้เท่าไหร่
50,000
50,000 กีบ
แรงสุดท้ายแรงอะไรตะ
เสาหลักไง
ไอซันบอยเกินแล้วน่ะตีไอซันบอยคนนี้ดีกว่า โซโล่ซันบอย อุ้ย
โอ้มัดอาคาสาหนักจัดเลย
อะไร
เออ แรงมาก skill มันอะ
เอ้ากูเปิดไปซื้อ งดกู ก็เท่ดีกว่า บักดำมาแล้วครับปากดำปากชมพู ฮะ
ทั้งเกมนี่กูยังไม่เห็นไอ้พีรพงษ์เลยนะเนี่ยนอกจากตอนเปิดคลิปเนี่ย
ไอชกเว็บดีมอนไหมอุ้ย
ไอ้รุย มีปลาเลยเว้ย ไอ้ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้าไอ้สัตว์ นี่อะพีพี่อะ
โอ้ เต็มเลย
โอ้ยตาไปตีนี่ไหมไปตีไป
ทันเดอร์ธรรมดา เวฟ
ช็อกเวฟ มาดูวะ มาดูวะ
ดูเรื่องมันรีเร็วด้วยตัวเนี้ย ไอ้ต้าปาลนนท์บ้าอำนาจเนี่ยเอามาตี
โอ้
ติดอินคอมแบท
รีเซ็ตดิ
อะไรนะ
รีเซ็ตอยู่ มันอยู่ไหนเนี่ย
มาดูวะ โอ้ย
จะตายแล้วโหใช้ท่าเดียวเป๊ะเลย
ปุ๊ก
ก็มันศูนย์ตัวเดียวกันนะเอ้ยใช้พลังเดียวกัน
ขอโทษพี่ ลิ้นช่วยผม
ไอ้ท่าสุดท้ายเขาคืออะไรอ่ะท่าสุดท้ายเขาต้องซื้อเกมพาสเหรอ
เฮ้ยมาดิวะ นี่ไงสักที นี่ไง
ตาย
เฮ้ยนี่ไงเรนโกคูเกิดแล้ว
เป็นโกคู
เรนโกคู เรนโกคู
เหี้ย
ตีเป็นงคูน่าจะนัดเลือดจะหนักขึ้น
จกพุงมันดิต้าจกพุงมัน
กูตาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เรนงูคุ
จกพุงมันดิ
อันไอ้มนต์อสูรโลหิตเขาแพงที่สุดแล้วอะ
นี่เฟรมอะไรเนี่ย ปานเรนโกคุดู skill F กัน อู้ skill ไกลๆกระจอก skill มันเป็นยังไงวะ X คือ อ๋อ F ทำอะไรได้ เฟรมไทเกอร์ ซันบอยเกิดแล้ว ไอ้ซันบอยไกลๆ อุ้ย
ที่ไหนวะ skill เดียวกับไอ้เรนโงคุเลยนะเนี่ย
กับผมเล่นโกคุไงครับ อ๋อ
สำหรับคลิปนี้
ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย